ย แล้วปีหน้าจะไม่รวยได้ยังไงจำไว้นะ คนที่เคยมีหนึ่งล้านเสร็จแล้ว เรากระโดดไปสิบล้าน โอเคไหมหมอเพน <laughs> โอเคไหมอุบล <laughs> เราแบบว่าคนอยู่คนละที่เลยนะ แบบเต็มที่เลยนะ แต่ทีเนี้ยแล้วถ้าเราจะทำแบบนั้นเนี่ย เราจะต้องทำอะไร ไปเสิร์ฟอะไร ไปดูแลอะไร เพราะฉะนั้น key ต่อไปคือ ถ้าเราเป็นหมอนวด เราต้องไป up ไป up เรื่องของภาพ เรื่องของสิ่งที่เราสื่อไปสู่ผู้คนนะ ภาพเรื่องของเราสื่อไปถึงผู้คน เตียงเราใช้เตียงอะไร วามคิดซึ่นคนอื่นเมื่อก่อนครูใช้วามคิดซึ่นสองเดี๋ยวนี้ครูใช้วามคิดซึ่นสี่อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมโฆษณาขายวามคิดซึ่นทำตัวให้เป็นประโยชน์ เนี่ยครูบอกได้เลยว่าใครอยู่เยอรมนีไปซื้อได้กับหมอเอ่อหมอมาดามจันนะ เห็นไหมใครไปเชิญหมอมาดามจันเข้ามาหน่อยนะ เนี่ยใครไม่มีวามคิดซึ่นนะเชยนะ นอกจากเตียงลูกค้าแล้ว เราก็ต้องวางวามคิดซึ่นไว้ให้กับลูกค้าด้วย ใช้วามคิดซึ่นอย่าใช้สองอันอย่าตะหนีขี้เหนียวนะ แล้วก็ใช้ต้องระวังด้วย อย่าไปทำให้หลังลูกค้า burn โอเคไหมอืมสำคัญมากเลยอุ้ยสวยเนาะหมอหมอ <laughs> ทุกคนแคปให้ครูหน่อยสวยเนาะเนี่ยทำโฆษณาได้เลยว่าเนี่ยใช้ลายไทย แล้วครูก็กำลังจะเปลี่ยนนะว่าครูจะเอาผ้าไหมไปตัดเป็นสวยๆแล้วเวลานั้นก็มาโชว์ให้ลูกค้าเห็นว่าเฮ้ยเราทำแบบนี้นะ เห็นภาพครูใน TikTok ไหมเมื่อกี้ครูเพิ่งทำ TikTok โชว์ไปว่าของครูเนี่ยเตียงเนี่ยลูกค้าโคตรประทับใจเลยอะลูกค้ามานวดนะ บอกว่านวดหนึ่งชั่วโมงไปเก้าสิบทุกทีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นครูจะบอกว่าการใช้หมอนอุ่นมี